ฮัลโหล
แตกแตกคอนแตก
สวย ซี โฟ ซี โฟ เลยเต้
ไม่มีซีโฟ
เอ้ยเชี่ยโอ้ยเกือบตายกูกูกู
อ้าว วางจียูวางจียูพี่ไอ้วางจียูวางจียูใส่โล่วางจียูใส่โล่
ได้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 ตรงไหนวะ
วางจียูใส่โล่เฮ้ยพี่ไอ้ยิงโล่ได้
เอาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปข้างหลังเอาไปข้างหลัง
อืม
เฮ้ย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 มันเข้ามามันเข้ามา
ไหนวะกลับแล้วนะเออ
เฮ้ย
เย็ดเค
ไงล่ะแผนแห่งเทพ
ซ้อนแผนซ้อนนะเอาดิ
เอา
โหลโอเค
เดี๋ยวเติมเกมนี้สักห้าสักสองพัน
แอบขโมยตังค์เมีย
ไม่ไม่ไม่ผมเอาตังค์ผมเติมแต่เมียผมอะ
อ๋อ
ห้ามเติมเกม
แล้วถ้าไม่พูดนี่คือ คลิป <laughs> นี้ออกไปเมียยืนขึ้นเลยนะ
เฮ้ยไม่ออกไม่ออกไม่ให้มาดูไม่ให้มาดูไม่ให้มาดูอะไรที่สาวถึงตัวผมได้ผมจะไม่ให้มันดู
เออ เออกลับคนดูยังกลับคนดู
อืมกราบแนบแทบเท้าคนดูวันนี้อยู่กับเกมแทคอมคอมเครนซี่
<laughs>
Rainbow Six Siege
วันนี้มีสมาชิกใหม่นะฮะคนเรียกได้ว่าเออน้องเป้ใช่ไหมเป้หรือเต้
น้องเต้
เต้เต้
โอเคเต้เต้เอ็กเซนไฟเออร์เนาะ
คนละเต้
เออถ้าถ้าไอตัวนั้นมาจะบ้าหน่อยแซวแซวเขาอย่างเงี้ยอย่ายิงอย่ายิงใส่กูนะ
แก๊ง เราเรามันแก๊งไม่เต็มบอร์ดเราทีมอุบาท
อ้าวอ้าวเต้ไม่นะแค่เปิดคลิปมามึงเอาเลยเหรอเต้เต้
คนไม่จ่ายเด็ด
ไอ้เหี้ยมีคนไม่ใจเนี่ยไอ้เต้ไม่นะ
บอกแม่ดีๆก็มันก็ได้แล้วเนี่ยทะเลาะกับแม่มาเปล่า
Secure the bombs.
อ่ะดูเฮ้ยดูหาลูกนอนเราอยู่ชั้นสองเนาะหรือชั้นอะไรวะไม่ได้ดูวะ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองโอเค วางกับดักควาย
เรื่องวางระเบิดไว้ใจผม
ต้องมีผู้ใช้บริการ
เฮ้ย
มันต้องมีมันต้องมี
location ตรงนี้น่ะ
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
เอาตรงนั้นอ่ะ
ตรงนู่นตรงนี้
นี่เนี่ยตรง location
เฮ้ย ปอดอยู่
เน็ตอะเน็ตตรงนั้นน่ะ
แม่งโดนปอดวะคลิปนี้สาระไม่ค่อยมี
นี่สาระ
อะไรวะ
สาระเลวอะ
เฮ้ยปาระเบิดตรงนี้ได้นะ
ปาดิ
location location
เออเหรียญฟอร์ดกูหมดวะ
ทับขาดไม่มี location ไม่มีเน็ตเหรอ
มีมีซีโฟอยู่อะ
เน็ต
โอ้โห
มีแทงไหม
วันเดือนปี
ภาพ
เยี่ยม
เยี่ยมเลย
ใครจะส่องกล้องส่องสาวแหม
เราต้อง
แค่
ดูกล้อง
มีเนี่ยแถวแถวมอเชียงใหม่โอเคมากพี่
เรื่องเหี้ยๆไว้ใจเรา
เออ
<laughs> มอเชียงใหม่
เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงวะเสียงตีนใครจากหมอหมอหมอกระเด็นหมอกระเด็น
นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหม็นเลยอะ
เออ <laughs> ผัวตีคลิปกูบินเลยนะ
บอกเลยว่า
เบียดว่ะ
บอกเลยว่าพวกพี่ๆ
แบ็คเบียดแบ็คเบียดแบ็คเบียดกูไปละ
บอกเลยว่าบอกได้คำเดียวนะฮะว่าพี่ๆแถวมอเชียงใหม่นี่โอเคทุกคน
อืมอืมคลิปออก
อ่า
YouTube นะ
เออ
เมียยืนขึ้นเลยนะ
อ่ามาเชียงใหม่นะ
ไม่ไม่วันนี้วันนี้มันไม่ได้มาบ้านผมผม
อ๋อรอดไปรอดไปรอดไป
แบ็คเบียดกับแอดอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวหลุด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 หนึ่ง
หลุดนี่คือหลุดตรงไหน
เอ่อปอนฮับปอนฮับ
เต้เต้ตรงหน้าต่างตรงนั้นมีตัวนะ
ดูแลดูแล
กันกูหน่อย ส่องกล้องอยู่แต่คือ ไม่ได้เห็นตัวไม่ได้ว่านะแต่ขอแบบให้ได้ยินเสียงตีนก็พอแล้ว
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ บ้านะ
กูเดินมั่วไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ยโดนหัว
เฮ้ยหลังกู
บ้านะ
บักกันนะ ตรงกูรู้สึกเหมือนจะมี เสียงตีน กูนอนสบายเลยทีเนี้ยนั่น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 ดุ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 ด้วยดุด้วย
อยู่ไหน
เออโอ้ยสองตัวเลย เคลียร์หน่อย
โอเค อ้อมหน่อยสิ
เฮ้ย เป็นวีแล้วเว้ยเป็นวีแล้วเว้ยห้าสิบวิห้าสิบวิ เดี๋ยวพี่คุมตรงนี้ให้ มันมาไม่ได้ เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ต สวย ตรงไหนวะ
ตรงหน้าต่างที่ผมยิงตัวตายไปเมื่อกี้
เฮ้ยเสียงวะเสียงตรงหมออะหมอเช็คดิ ได้ยินเสียงตอนมัน
นั่นไง
แถวนั้นแถวนั้นเออนั่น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 
มันวิ่งไปตรงนู้นละ
เรียบร้อย
มันวิ่งไปตรงหน้าต่างนู้นน่ะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกอีกสิบสองวิรอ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 
ดักดักดักควายดักควายดักควาย
มันอาจจะลนจัดจนวิ่งมาเหยียบระเบิดผมอะ
เฮ้ย
โป้งโป้งโป้ง
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบระเบิดจริงด้วย
เหยียบระเบิดจริง
เฉียบจริงว่ะ
เอ้ยหมอมันเอาเรื่องนะ
มันเก็บเกือบหมดเลยอะ
ทัด
อ่าอ่าเอาเป็น
แล้วแม่งห้องโล่งงี้ด้วยนะ อืม
อี ดี ดี วางแล้วอยู่ห่างหน้าต่างไว้
เอ้ยโดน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 
โอเคมุมกล้องได้อยู่
กูควรจะเรียนฟอร์ตรงนี้ดีไหมวะ
เดนฟอสด้วยพี่
ตรงไหนตรงไหน เหลืองเหรอ
ปิงเหลืองปิงเหลือง
โอเคก็นึกว่าตรงนี้มีคนวางแล้ว
ไม่วางอ่ะ
โอเค
ไม่มีเลย
ผมวิ่งไปวางอี
กล้องโอ
ดี ดี
โอเคเอาเอาเน็ตเน็ตเน็ตเดี๋ยวปิงกูขึ้นสี่ร้อยแล้วเนี่ย
ไม่นะ
เฮ้ยมีบั๊กมีบั๊กครับ
พี่ระวัง
ตรงที่
พี่มีอิมแพคปะปลาก็ได้ใครก็ได้มีอิมแพคไหมปลา
ตรงไหนปลาเหลืองๆเหรอ
เออปิงเหลืองเลย
ปลาละ
แตก
สวย
อะจุ๊บหลอกหลอกหลอก
เฮ้ยโอ้โหเฮียหน้าต่างนี้ด้วย
เฮ้ยลืมไอ้เหี้ยยิงโดน แถบพับคัน ยิงไปเรื่อยๆนะ
โอ้โหกูไปแล้วจ้า
ไอ้เหี้ย ยิงเวลี่โลเวลี่โล
โอ้ยหืม ไอ้เหี้ย
ดูกล้องให้
กูออกไปนิดเดียว
ตรงไหนอะ
หน้าต่างหน้าต่าง
นี่นี่ นี่นี่นี่
เออแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
Op four last stop standing.
กูได้ assist แล้วไอ้เหี้ย
เหลือยิงตัวเดียว เอ้ยเหลือตะเลตะเลตะเลตรงหน้าตรงหน้าซ้ายตรงหน้าซ้ายตรงบันไดหน้าซ้ายบีอ่ะบันไดหน้าซ้ายบีมันอยู่ตรง
หญิงตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวไปเช็คกล้องให้
บันไดเลยอ่ะเนี่ยเนี่ย
รอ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 
เออ
ยังไงมาก็ต้องเข้ามา
smoke bomb เอายิงไปแล้ว
<laughs> มันเห็นนะ
เห็นแทบกลัว
เออ พังแล้ว นี่ไงดักงั้นแหละ
เฮ้ยมันเล่นโดนนะมันเล่นโดน อยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันไดมันดักอยู่
<laughs>
เอ้าไม่ถึงแล้วเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงติดตู้เย็น
ไม่ถึงไม่ถึง มันเล่นโดนมันเล่นโดน มันเห็นเอ็กโคละ
ได้ยินเสียงแช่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 ไหม
ฮันแน่มันเดินมาแล้ว
เสียงหนามอะ
มันเดินเงียบมันเดินเงียบดักตรงหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง มันกำลังมาไป
One friendly
โอ้
อ้าวโอ้
operator remaining.
ย
ย
เรียบร้อยหนึ่ง
save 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 ให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา
เชื่อไหมเหยียบแถบเข้าคานกูตาย
ก็เฮียแล้วกับดักแตกเฮีย
Fifteen seconds left.
หัว
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
<laughs>
หัวหัวแตก
หัวแตก
หลืบดีด้วยนะหลืบดี
อย่างดีอ่ะ
สับทีมว่ะ อ่ะ
เอสาจีนอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เล่นอีหญิงนะเดี๋ยวผมเล่นไลออน
ได้ได้ได้
และให้และให้เต้
เอ้ยคาคาคาวาร่าแอนมิล่า
Be advised your drone has located a bomb.
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เต้เล่นไอ้ฟิวอะ
เต้นเล่นลูกซองดิลูกซองกับแตงโมอ่ะ
เออ
เออ
<laughs> เก่งอุบาทสาระไม่มี
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหาหาเรื่อง
สาระไม่ค่อยมีเลย
หาเรื่องตามมาอีกแล้วโอ้ยตายแล้ว
เออเต้ครับเมื่อกี้ขอโทษนะ <laughs> อย่าบุกบ้านมายิงปูนะ
Five seconds to go.
เอาปืนไปยิงหัวกูนะไอ้สัตว์
อ่าคาเวล่ากับเวกับวาคิรี่สปอน พีนะ
You've located location.
ตาปองพีกอะ
เดี๋ยวพี่ดูให้ใครจะตอมอ่ะใครจะปอนพีกอ่ะเก็บโดนก่อน เสี่ยวมากเลยด่านนี้ spawn peek มาก
ใช่
แต่ดีนะลดลดเยอะหน่อย
โอ้โห
ไอ้ไปอยู่ชั้นสองเนาะ
ใช่ใช่ใช่ชั้นสองชั้นสอง
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะขว้างโดนไปชั้นแรกทำไมวะเอองงใจ
เอ้ยมันมันตีนี้แล้วมันตีนี้แล้ว
เอาเลยปูปู
อันแน่
มีเสียงกล้องกลางวาน
คุยแล้วล่ะ
สวย
ข้าพันอยู่ตรงนี้ข้าพันตรงนี้อยู่ในห้องวัวห้องวัวขวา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 นี่เลย
เออแปะเดียวเท่านั้น
กำลังโทรหาปึ๊บปั๊บ
อ่ะโทรหาใช่ไหมอ่ะไปเลย
ดับเบิล
เหมือนเล่นหมาบ้าอะหมาบ้ายินนิ่งอะ
นี่นะ โอ้โห
Op four last operator standing.
เรียบร้อย แตก
กูไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยมีแต่สอดอย่างเดียววางเลยวางเลย
You must recover the defuser.
หึ
อยู่ไหนนะ
Interrogation
โอ้โห
เอา
Op four eliminated.
ไอ้เหี้ยผู้ใช้บริการเองว่างั้นน่ะ
ลอยเลยลอยเลยลอยเลยนะ
ไอ้เหี้ย อืมแอนิเมชันพอดีเลย
ลอยเลยนะลอยเลยนะอย่างลอยเลยนะลืมเช็คลืมเช็ค
ดูเช็คเหี้ย
ลอยเลยนะลอยเลย
เห็นแล้วว่าไอ้เต้แม่งลอยผ่านนะเห็นแล้ว
ผู้ใช้บริการมามาไปหน้าไปหน้า
ระสามแถวหมดเลย
หน้าสามมาเอาดิ
สาวเลยนะ
กลัวฝั่งมันเล่นโอลิกับแม่งพุ่งกำแพงมายิงเราจังเลยเตรียมเตรียมเล็งรอเลยทีเนี้ยประตูเนี้ยอันนี้
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกราฟเคลียร์ให้
เอสเอสแม่งเป็นตัวแบบว่ามึงทำลายกำแพงเท่มากเลยเท่สุดแล้ว
อืมค่อยๆพังค่อยๆพัง
เออ
Container.
โอ้คอมแฟกปัดระเบิดปัดกระสุนแต่กูนึกว่าอะไรเซเปอร์
คมแฝก
ท่าแรกท่าอะไรวะ
อะไรนะลืมละ
อะไรนะ ปักษานาคาพ่นไฟคมจักรละลายเพียกคมสิงขออะไรสักอย่างอะ
พักดีเจอสา
ไปชั้นสองดิ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ชั้นสองเคลียร์ชั้นสองเคลียร์
ชั้นแรกเคลียร์เลยแรกเคลียร์เลยนะ
basement ชัวร์
basement แล้วล่ะ
ไปละ
ห้องห้องครัวเคลียร์ใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย basement basement
ฮะ
basement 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 เพื่อนเพื่อน
basement
ฮะห้องครัวได้เหรอมีมีห้องครัวได้เหรอตรงนี้จำไม่ได้
เราบอกแล้ว หนีดิ
เนี่ยขับขันวางแล้วเนี่ยเฮียระวังแมงมุมนะแมงมุม แมงมุมแมงมุมแมงมุม
Five seconds.
ชัดเจนครับขัน ลูกซอง
Location of biohazard container unknown.
เอาเรื่อง
Engage.
เฮ้ยระวังมัน
อันตรายนะระยะเนี้ย
มัน มันอาจจะจูกได้จูกยิงเลยเรานะ
เฮ้ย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 
อะไร
อะไรเมื่อกี้ใครยิงอะไรอ่ะ
โดนเหรอ
ยิงกล้องยิงกล้องใจเย็น
มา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 กับพี่หน่อย
อ่ะมีตัวอยู่ตรงรถนะมีตัวอยู่ตรงรถเอ็กโคอยู่ตรงรถระวังให้ด้วยไอ้ระวังไว้ด้วยผู้ผิดนั่นไง
คาถาแหวกหญ้าให้งูตื่นมึงต้องตื่นเอสมึงใจไปไหม
กูก็ใจ
เอสลุยเลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาโดรนไปส่องป่าโดนละ เดี๋ยวพี่ดูให้ มีเอ่อคับขันอยู่มีคับขันอยู่
ครับพันอยู่ไหน
คับขันอยู่เนี่ยจุด mark แดงไว้อะ mark แดงมาแล้ว
อ๋ออ๋อเห็นแล้ว
มันอยู่ตรงประตูหมดเลย ว่าพวกยิงโดนแน่เลยนะ <laughs> บุกยากอะทีนี้แล้วแม่งมาอออย่างนี้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่โมกไป เดี๋ยวพี่โมกไป โมกแล้วใช่ไหม เออ ไอ้เหี้ยกล้องอยู่ไหนวะกล้องอยากโดนเหรอ เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ <laughs> ยิงหลังอีก มันเกือบแตกแล้วนะแตกยัง อ้าว <laughs> ยิงกูทำไม
แตกนะ
เออแตกแตกจริงด้วย
ไอ้ กูต้องกูโดนเองแล้วไอ้เหี้ย กูกำลังยิงอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกือบละ
โคตรเหี้ยเลย
ไหนวะ
เมื่อกี้มุมได้นะ
ในห้องเนี้ย
พี่ยิงหลังไอ้เต้กูหยุดยิงเลย โอ้โห
มีตัวนะ
มีมีตัวตัวหมอบอยู่มีตัวหมอบอยู่ มีตัวหมอบอยู่
เอ็กโคโลเอ็กโคโล
ห้องห้องขวาห้องขวามีตัวหมอบอยู่ นั่นแหละเอ็ดยิงไปแล้วเอ็ดยิงไปแล้วมันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่ไอ้เหี้ยเจ็บคู่เลยนะ เออเอ็ดเก็บแล้วเอ็ดเก็บแล้ว ห้องขวาเคลียร์ห้องขวาเคลียร์
โอ้
ขวาขวาไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่
ขวาไม่เคลียร์เลย นั่นไง
นะ อ้อเชี่ย
เอาไอ้เหี้ยลูกสองว่าโดนจุกแล้ว
ประตู site B ประตู site B เลย ประตูประตู
อ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เออฮิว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 ก็ฮิวเพื่อนกันก็ได้ เออชีวิต
เลือกตัวผิดเองอ่ะ
เล่นตัวจะไหนละ
ใครใครจะไป คิดว่า
baby
ใครจะไปคิดว่าไม่อยู่เบ็ดเมนต์น่ะ
Fifteen seconds left.
แตกแตกเหลือเหลือเหลือสองเหลือสอง
เย้ว
แต่นั่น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 
นั่นไง
นั่นนั่น
อ่า
Friendly, last operator standing.
เฮ้ยมันหมอบอยู่เห็นไหมน่ะ
ตีนโผล่อะ
เออ
เออ
We did not secure the biohazard container until.
เอ อ ที่เดิมไหม
แน่นอน
เอางี้เดี๋ยวกระจายเกิดแล้วกันพี่ มันจะได้ไม่เป็นกระจุกไง
ตัวนี้ดีกว่า
จะได้ช่วยกันสอดส่องหน่อยสอดไปเลยไอพี่เล่นยิง
ยิงใช่ไหม
เออพี่เล่นยิง
ฟิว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 เลยฟิวฟิวฟิว
ฟิวเหรอ ฟิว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 
<laughs>
เออมันน่าจะมีโหมดนี่เนาะโหมดเหมือน
ไอ้เหี้ยมอง
อาร์ วี แม่งเล่นตัวซ้ำได้อะ
โอ้ตายห่าสแปมสแปมฟิวโลๆนี่จบเลยนะ มองก็ไม่เห็นขยับก็ไม่ได้ระเบิดก็มา
ระเบิดรัวเลยทีนี้
โอ้คอมโบ
Biohazard
นี่ไง
location.
ไม่เคยดูนี่ไงสงครามในไทยปะทะญี่ปุ่นไงคือบินทิ้งระเบิดอะ เฮ้ยชนีชนีชนี
โอเค
กูเจอแล้ว Biohazard กูซ่อนกล้องแล้วจังหวะนี้เฮ้ยกูซ่อนกล้องได้อยู่
Biohazard located.
เดี๋ยวเปลี่ยนจุดเกิดแป๊บ
ปิงอย่าขยับนะปิงอย่าขยับกูโดนปอนพีกแน่เลยจังหวะนี้
พี่ไอ้พี่ไอ้เปลี่ยนจุดเกิดเป็นเกิดมาข้างหลังมาข้างหลังมันอยู่ห้องครัว
ทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
จริงเขาไม่เปลี่ยนครับ
มาแล้วมาแล้วมา แล้วโอ้ไม่ทันวะ
Biohazard container located. Proceed to its location.
ช้าไปหน่อย
เฮ้ยจะ พันแน่ฮัจิบพันแน่
ไอ้ทันอยู่นะ
ฉันกลัวสปอนพี
มันอยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหม
ชั้นแรกเลย
ไหนดูสิอยู่ไหนกัน
อ้าวสวัสดีจ้า
ชั้นหนึ่งเหรอ
แตกจ้า เอามันนอน
อะเอามันมันห้อย
แฟดแฟดแฟด เปีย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  โอ้ยอืม เย็ดแม่ง
กำลังไปฟิวนะกำลังไปฟิวอย่าเข้านะ
ครับขันเล่นลูกซองว่ะช่วยได้อยู่มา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  ไอ้เหี้ยครับขันลูกซองระวัง
เฮ้ย
โอ้โหโดนละ
ระวังนะพี่ระวังระวัง ยิงมันเต้ยิงตัวมัน
ไหน ว่าไม่เห็น
Secure the room. Protect the bio container. Stop securing the container. Op four last stop standing.
สวย
อืมตรงไหนวะ ที่เดิมไอ้เหี้ย
ไหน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 บอกบอกบอกอยู่ไหม
ที่เดิมที่เดิมตรงเครื่องเอกสารน่ะริมเลย
Secure the biohazard Hostile
ยึดเลยยึดเลยยึดเลยเดี๋ยวครับกันมา
container.
นั่นแหละเห็นไหมล่ะ สวยเอ็ดเก็บแล้วเอ็ดเก็บแล้ว
เออ
Four eliminated.
โอ้ทำไมครั้งนี้ กูมากากจังวะ
Friendly mission success.
บอกแล้วว่าอย่าห่างนาน
ไอ้นี่ปืนโผล่นะ
สับทีมมา
เบเมนเนี่ยเบเมนให้กูเหอะ
โอ้ยกูได้คิวกู assist หลายตัวแล้วเนี่ย
เบ็ดเป็นด้วยมึง
กู assist หลายตัวแล้ว โอ้ basement ด้วยไปพี่เล่น Castle แล้วกันกันเลย
แพสเซอร์ผมเจเกอร์แล้วกัน
เออ
นี่เลย
basement แล้วอะ basement ก็มีอยู่ห้องเดียวอะจะบอกว่าห้องใกล้ๆทางออกอะ
อันไหนอันไหนมีประโยชน์กันระหว่างลวดหนามกับกล้องเอากล้องดีกว่า
หนามก็ได้กล้องก็ดีกล้องมันก็ดีนะถ้าแม่งตั้งมุมดีๆอะ
แล้วแต่สไตล์
แล้วก็โปรบินเลยบินไปแปะกำแพงบนเพดาน
เงียว
มึบ
ฟึบ report
เฮียคือเออมีคนมีคนเคย report ผมเหมือนกันนะไป
Protect the biohazard container.
ยิงแม่นยิงแม่นเกินไป
ก็เล่นตัวสไนอะ
ไม่เว้ยพี่ผมยิงผมยิงเล่นน่ะแล้วมัน wallbang โดนหัวใครก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็งงเอ้ยยิงโดนได้ไงวะมันบอก nice hack จบเลยกู
แล้วมันแบนไหม
อ่าอ๋อโดนเตะออกห้องก็พี่เลย
เอ๊ะกูควรตั้งตรงไหนดีวะ <laughs> คิดไม่ออกแล้วเนี่ย
เตะโอ้โหเตะมึง
Left. Op four drone located the biohazard container.
โดดไม่กลัวเจ็บเลย
Five seconds and counting.
โดน เรียนฟอร์ดเรียนฟอร์ด มามามาออกแล้วออกเลยนะไม่ต้องไอ้นี่มานะ อ้าว <laughs> โทษโทษ
อ้าวชิบหาย
อยู่ไหนไหน
มันน่าจะห้อยอยู่อ๋ออ๋อควยเถอะห้อยอยู่แคปปิเต่าห้อยอยู่ ไอ้นิกฟิวรี่มันห้อยอยู่ นั่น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  ระวังหลังนะพี่
อืม
ข้างหลังก็ไอ้คอนอ่ะ
Prevent further access to the biohazard.
เฮ้ยโล่ โล่โล่
โล่เหรอ
Stop the hostiles from securing the biohazard container.
โอเคโล่ล้มแล้ว
ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว โอ้ยตรงไหนวะมาข้างมามาข้าง
Protect the biohazard container. Op four is securing the biohazard container.
งานช้างแล้ววะล่ะ ทีเนี้ย
Friendly, last operator standing.
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ ย
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
เละเลยทีนี้ กันละ กูโดนปอดว่ะตรงไหนวะ
Op four has found the biohazard container.
โอเคตรงนี้เผื่อคนมา
เฮ้ยไม่จะล่วง เฮ้ยโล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 เสียงเสียงตีนหนักมาก
โอ้โห
โลโลโล
กูกลับแล้ว ด้วยเนี่ย
ตรงพี่นะตรงพี่นะเอาเหยียบ จี ยู ไปแล้วตัวนึงไม่ได้ไม่ได้ดูดูดูครับไอเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย
โหจ้าเลยทีนี้กูเห็นไหมเนี่ย แตกแตกแตก
พี่มีตัว ลงมาละ พี่ฟอก
มันโล่
แตกแตกคอนแตก
สวย
เฮ้ย support พี่หน่อย
ซีโฟ ซีโฟเลยเต้
ไม่มีซีโฟ
เอ้ยเชี่ยโอ้ยเกือบตายกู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 
เอา ไอ้ไอ้ไอ้วางจียูวางจียูพี่ไอ้วางจียู
ได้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 ตรงไหนวะ
วางจียูใส่โล่วางจียูใส่โล่ วางจียูใส่โล่
เอาเลยเอาเลย
ไอ้ กูก็ไม่รู้นะว่า
ให้มันจมให้มันจมมุมอ่ะ
เอาให้มันจม
เฮ้ยพี่ไอ้ยิงโล่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปข้างหลังเอาไปข้างหลัง
อื
เออ
ม
เฮ้ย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 มันเข้ามามันเข้ามา
ไหนวะ กลับแล้วนะเออ
เฮ้ย
Four eliminated.
เย็ดเค
เป็นไงล่ะแผนอย่างเทพ
Successful.
ซ้อนแผนซ้อนนะเอาดิ
แผนซ้อนแผ
<laughs> ประชุมมาอย่างดี แปะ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 
นแผนซ้อนแผนซ้อนแผนนะ
เออ ซ้อนแผนอย่างดีเลยครั้งนี้
โคตรดีอ่ะ
เย็ดแม่ง
จะล่อล่อซื้อโล่ได้โอเคเลย
เมื่อกี้เมทัศน์บอกให้วาง จี ยู จริงกูก็มาแล้วกูก็ไม่รู้ น้องไม่ได้ตั้งใจ
แต่พี่วิ่งตัดหน้าปืนเลย
น้องเขาไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนา
เฮ้ยแล้วโดนพี่เกิดชั้นสองด้วยนะ เจ็บแมวเลย หาเลยทีนี้
มันอาจจะอยู่ชั้นสองก็ได้
ดีเนี่ยพี่เลือกเกิดตรงเนี้ย มันจะได้หาง่ายหาเร็ว
เบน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 
เบสเมนต์
เสร็จแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูเอาสไน
ด็อกด็อกด็อก ด็อกด็อกเจเกอร์เจเกอร์
โอเค
แล้วกูเอาสไนมาไอ้ห่า
อีกแล้ว <laughs> อีกแล้วเหรอ
ไม่มีคำขันแล้วคำขันแล้วครับ
ขับขันเข็ดแล้วมั้ง
ใช่ไหม
เช็คดีๆ ตัวท้ายอ่ะอาจจะเป็นขับขันก็ได้
เออเช็คดีๆ
Insertion in ten seconds.
ฮันแน่อยู่อยู่ตรง
Five seconds.
อยู่ตรงลงรถนะไม่ดักลงรถนะ
มาพี่เกิดละ
Location of biohazard container unknown. Clear to engage.
เดินชิวเลยทีนี้
มีตัวสปอนพีชั้นหนึ่งหนึ่งคน
The biohazard container has been located.
แต่ไม่รู้ว่าใคร
เดี๋ยวพี่เดินลงไปอีกทางได้ กลัว ตัวจู๊กว่ะ พี่มาอีกครั้งอยู่ คนอื่นเขายังคนอื่นเป็นไง
ผมอยู่ใต้ดิน
ใจดีเลยทำไมอยู่ปากทางเข้าเลย พี่มากับเอ็ด
ไม่ได้หรอวะ
เอ็ดทำกำแพงมันมันกำลังพังกำแพงอยู่ โอ้พังอย่างเท่เย็ดแม่ง ไป เออเออเน็ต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 ใจเย็นนะเน็ต เชียตกใจเลย
อุ้ย
หมอตาย
เต็มหน้าเลย ไอ้เหี้ยนี่
แตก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  เชี่ยกูโดนปลอดด้วยกล้องไอ้นี่วะ กล้องปืนอะกล้องติดปืน
โอ้ยเฮียเอ้ยหมดแต่มองทางอื่น ระวังนะพี่ระวังระวัง ปาแฟตเช็คก็ได้
นี่
โอ้โหอยู่ข้างในเต็มเลย
โอ้สองทางเลย มานั่นนั่นเรียบร้อย
อื มเหี้ย พลาด
ช้านะพี่ช้าลงเยอะเลยนะ
เออ
แม่โตอยู่โซนฝักถอนอ่ะ
อีเอส อีเอสวิ่งมาแล้ว อีเอสวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
Seconds left. Ten seconds.
เฮ้ยได้อยู่นะ
มึงก็ไม่ยิงกล้องนะ ไอ้ห่า
Five seconds.
เออ
Op four eliminated all friendly.
ผมละเชื่อ
โคตรโปเตโต้เลย
หมอบสักน้อยก็ยังดี
เฮ้ย จบละ ทีมอุบาท <laughs> สมแล้วที่เราตั้งชื่อทีมอุบาทอะ <laughs> ไปไปแมตช์ต่อไป
โอเวลอัพเลยวะ